สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเล่นแมป PetSwarmSimulator นะครับ ในเกม Roblox นะ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ย มันค่อนข้างง่ายมากๆนะครับผม อย่างแรกนะครับ หลังจากเข้าเกมมานะ เราก็จะเห็นที่เพาะสัตว์เลี้ยงนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ย ไปตี ต้นไม้นะครับ ไปตีต้นไม้ก่อนปึ๊บ ตีแล้วนะครับ หลังจากตีเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเต็มนะครับ ข้างล่างเนี้ยนะ มันจะเต็มให้มัน มันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าใคร เข้ามาเล่นใหม่นะ แล้วก็ หลังจากที่มันเต็มแล้วเนี่ย เราก็ค่อยมาตีไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็กลับไปที่รังนะครับ กลับไปที่รัง แล้วก็กด E นะครับ ให้มาเป็นคำว่าแพนนะ แล้วก็เลือกไข่ที่เราเนี่ยจะเพาะ นะครับ อ่า พอเข้าแล้วเนี่ย มันก็จะ เอ่อ เพาะอัตโนมัติเลยนะ หมายถึงมันจะดูด ไอ้ไข่พวกนี้มันจะดูดค่าพลังจากที่เราตีไปนะครับ ซึ่ง เอ่อ ถ้ามันยังไม่เต็มเนี่ย ให้ทุกคนไปตีต้นไม้ต่อ แล้วก็กลับมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราเปิดมาปุ๊บ เปิดมา เปิดมานะครับ เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมพร้อมกับเหรียญในเกมนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใส่ได้นะ ก็โดยการกดคำว่า อี คิว นะครับ นี่นะฮะ มันก็จะมีสัตว์เลี้ยงเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แต่ผมขอใส่เป็นอันเดิมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ ทำเหมือนเดิมครับ มาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสัตว์เลี้ยงของเรา เออ จนกว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะสามารถตีไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกเนี้ย ประมาณสัก สองสาม ครั้งนะครับ ถึงพวกไอ้ถึงสัตว์ประหลาดพวกนี้จะตายนะครับ แล้วเราค่อยมาตีสัตว์ประหลาดตัวอื่นกับต้นไม้ตัวอื่นนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตีต่อตีอิยูเยตินะครับ พอตีไอตัวสีม่วงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เดินมานะครับ ข้างหลังกำแพง เอ่อ ด่านที่สองนะครับ ก็จะเห็นกับ เอ่อ ต้นไม้สีเหลืองนะครับ กับกวางนะ ก็มาตีตรงนี้ต่อจาก เอ่อ เจ้าตัวสีม่วงนะครับ ซึ่ง เอ่อ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จน จนกว่าตังเราเนี่ยจะครบให้ไปปลดล็อกด่านใหม่ได้นะครับ ซึ่งร้านกระเป๋าเนี่ยมันก็อยู่เนี่ยครับ หน้า หน้าด่านที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่ต้องกลัวนะว่าไอ้กระเป๋าแค่เนี้ย มันจะมีแค่นี้นะครับ คือมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ละด่านที่ เอ่อ เขาจะสร้างร้านค้าขึ้นมานะครับ ร้านค้าอย่างนี้นะ ซึ่งแต่ละครั้งนะครับ แต่ละรอบเนี่ยที่เกมเขาเนี่ยจะอัปเดตมาเนี่ย มันก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีประตูอื่นๆอีกนะครับผม เช่นประตูนี้นะครับ ซึ่งเขาให้ทำ quest แล้วก็ปลดล็อก ให้เราเนี่ยไปเอา หีบสมบัติได้นะครับ ซึ่งในนี้ก็มีนะครับหีบสมบัตินะ บางด่านเนี่ยก็จะแล้วแต่นะครับว่า เราจะ กดได้สองคนหรือว่า จะ เข้าคนเดียวเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง กว่าที่เราเราจะเข้าไปเอาหีบสมบัติเนี่ย เราก็ต้องมาทำ quest ก่อนนะครับ พอทำ quest ได้แล้วเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าเล่น obby นะครับ จนกว่าจะถึงหีบสมบัติเนาะ แล้วก็มีอันนี้อีกประตูหนึ่งนะครับ ก็ประตูนี้เนี่ย มันจะเป็นประตูที่สามารถเอาไว้แลก เอ่อ ไอเนี่ยครับ ลูกแก้วสีม่วงได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอ่อ ผมจะพยายาม ทำคลิปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ แมปเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเล่นไม่เหมือนแมป simulator อื่นๆนะครับ เพราะว่ามัน มันมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ